สวัสดีครับวันนี้ วันพฤหัสที่ 28 นะครับ สิงหา Isuzu V-Cross 8 Step นะครับ ขับไม่สบาย นะครับ ก็นุ่มก็แน่นดี แต่ขับไม่สบายนะ เมื่อวานผมไปลองดู นะเมื่อวานลูกค้ามาผมไปลองรถ ข้างหน้าสะเทือน ข้างหลังถีบเร็ว นะมาดูข้างหลังกันพร้อมกัน ผมก็ยังไม่ได้เปิดเลยนะ มาดูพร้อมกันครับว่าเป็นยังไงนะ ถูก rebound ถูกซ่อมมาแล้วนะครับ จากสำนักอื่นนะครับ ลูกสูบเป็นลูกสูบ2 flow นะครับ เป็นลูกสูบ2 flow standard ของ V-Cross นั่นแหละ เอ๊ะข้างหลังไม่น่าถีบไวนะ เพราะว่าไม่มีร่องแฉกมาเลยนะครับ แล้วก็ แผ่น 36.5 หนา 0.3 เป็นแผ่นแรกนะครับ แล้วก็ 34 2 แผ่นนะครับ 32 28 นะครับ ก็ที่เหลือก็เป็น standard ของ Profender เพียงแต่ไม่มี ร่องแฉกนะครับ เป็นลูกสูบ VD นะ ลูกสูบ VD Velocity Dependent จะต้องมีร่องมีแฉกนะครับ ทั้งสองข้าง อันนี้คือมาตรฐานเลยนะ ถ้าไม่มีก็ต้องมาดูกันว่าทำไมไม่มี <laughs> นะทำไมไม่ใส่ด้วยเหตุผลอะไรนะครับ อาจจะอยากให้หนืดมากนะ พอหนืดมากมันก็กระแทกนะขา rebound นะ มาดูขา bump กันว่ามีร่องมีแฉกไหมนะอ้าวมีนะครับ มีแฉกมาละ7.5 นะครับ ร่องแฉกมาตรฐานเลยที่ Profender ทำมา 7.5 แต่แผ่นนี้ไม่มาตรฐาน แผ่นนี้หนานะของ Profender น่าจะ 0.2 นะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ อึ๊บแล้วนี่อีก 2 แผ่นโอ้หนักๆทั้งนั้นเลยนะครับ ไปหนักขา rebound ดีกว่านะครับ ไม่ต้องมาหนักขา bump นะ แล้วก็ ตรงนี้ใส่สลับกันมา <laughs> ใส่สลับกันมาไม่เป็นไรนะครับ free flow หรือแฉกโอเคแล้วนะครับ ใหญ่สุดแต่ rebound ไม่มี rebound ต้องมีนะ rebound ต้องมีนะครับ ถ้าไม่มี มันก็ ไม่ใช่ลูกสูบ VD อ่ะใช่ไหมล่ะ แต่แล้วก็ 36.5 หนา 0.3 เนี่ยหนาไป เดี๋ยวเปลี่ยนเป็น 0.2 นะครับ 3 4 2 แผ่นนี้ก็หนาไปนะครับ แต่รถลูกค้ามีคนของก็เดี๋ยวเอาไว้นะครับ คนของเดี๋ยวเอาไว้เหมือนเดิม แล้วก็ขา rebound ก็เอาไว้เหมือนเดิม แต่ผมจะใส่แฉกเข้าไปนะครับให้มีแฉกด้วย นะจะได้มี free flow ขา rebound จะได้ไม่กระแทก นะครับเขาหนืดก็จริงนะครับ แต่ free flow ขา rebound ต้องมีนะ ตึ๊บถีบลงมาเนี่ยขับไปด้วยความเร็ว 80 up นะครับ แล้วไปเจอหลุมเนี่ย ถ้า rebound ไม่มากพอก็ รถทั้งคันกระแทกลง ปึ้ง แต่ถ้า rebound มากพอแหนบถีบแหนบกับแก๊สในโช้คจะถีบ ล้อลงไป ตุ๊บ จะพอดีพอดีนะครับ จะพอดีพอดี action เท่ากับ reaction หายไปครึ่งหนึ่งเลยนะ กับน้ำหนักทั้งรถตกลงไปเพราะ rebound ช้านะครับเดี๋ยวมาดูข้างหน้ากันว่าเป็นยังไงนะ อ่ะมาต่อคู่หน้า เมื่อกี้คู่หลังประกอบออกไปแล้ว คู่หน้ากระแทกนะครับ คู่หน้ากระแทกค่อนข้างสะเทือนนะแล้วก็ เหมือน rebound พอไหมอะ rebound ก็โอเคอยู่นะ แต่ bump อะสะเทือนนะคู่หน้า ไหวไหม rebound ปุ๊บ ไปลองตั้งแต่เมื่อวานไงก็ลืมเหมือนกัน แต่ ผมว่าไวไปหน่อยนะ rebound อ่ะไวไปจริงๆด้วยนะไวไป ดูค่าแผ่น shim รู้นะดูค่าแผ่น shim รู้ rebound ไวไปใช่เมื่อวาน นะ ข้างหลัง bump กระแทก rebound ไม่ไวแต่ข้างหน้า rebound ไวนะ จำผิดจำไม่ได้ ไปตั้งแต่เมื่อวาน <laughs> แต่คราวนี้แผ่น shim เนี่ยเราก็มีแค่ step เดียว นะ เราไม่ได้มีแผ่น shim หลาย step ขนาดนั้นนะครับเราก็ step มาตรฐานก่อนนะครับก็กลับคืนสู่ค่า Profender ก่อน นะ ลูกสูบเป็นแบบ2 flow โอ้ bump ไว bump ไวไปนะครับ bump ไวไป rebound ไวไปโอเค นึกออกละ bump ไวไป rebound ไวไปนะ อย่า bump ไวมากครับ bump ไวมากเลย ก็ rebound ก็ไวไปนะครับนู่นนะปรับเบอร์6เบอร์7ก็ยังแบบตึงตัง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 นะ มาปรับปรุงกันนะครับ free flow ขา rebound ให้น้อยกว่านี้นะครับ free flow ขา rebound ให้น้อยกว่านี้จะได้ไม่ไวนะครับแล้วก็ 36.5 นะ 0.4 ต้องมี 4 แผ่นนะครับ ต้องมี 4 แผ่น ขา bump 7.5 โอเค free flow โอเคแต่เขา bump ไว ลงแรงๆนี่ตึ้งนะครับตึ้งเลย ต้องเติม 36.5 นะ 0.2 เข้าไปอีกข้างละแผ่นนะครับข้างละแผ่น 3432 อีกข้างละแผ่นนะครับ 3432 อีกข้างละแผ่น หรือ 3228นะไปเพิ่มชุด big bump ไว้นะ และที่เหลือก็คือ flow น้ำมันละนะแค่นี้ก็จะดีมากแล้วนะครับ น้อยบางนาจัดให้จ้ะ